รองเท้าสีแดงของเจ้ากระต่าย ปุยปุยเป็นกระต่ายน้อยตัวหนึ่งที่รักการวิ่งเล่นในทุ่งหญ้าสีเขียว เขาชอบกระโดดไปมากับเพื่อนๆ และหัวเราะเสียงดัง วันหนึ่งขณะที่ปุยปุยกำลังวิ่งเล่นอยู่ เขาก็ไปเจอรองเท้าสีแดงคู่หนึ่งซ่อนอยู่ใต้พุ่มไม้ มันเป็นรองเท้าที่สวยงามและดูวิเศษมาก ปุยปุยลองสวมรองเท้าคู่นั้น ทันทีที่เขากระโดด เขาก็ลอยขึ้นสูงกว่าที่เคย สูงขึ้นไปถึงก้อนเมฆเลยทีเดียว ดูสิ เพื่อนเพื่อน ปุยปุยร้องบอกด้วยความตื่นเต้น เขากระโดดสูงขึ้นไปอีกครั้ง เพื่อให้กระรอกน้อยและเต่าต้วมเตี้ยมเห็น ปุยปุยกระโดดไปทั่วทุ่งหญ้า กระโดดข้ามต้นไม้ กระโดดข้ามก้อนหินเขารู้สึกสนุกมาก แต่เพื่อนเพื่อนของเขาไม่สามารถกระโดดได้สูงเท่าเขา ปุยปุยกระโดดไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเขาสังเกตเห็นว่าเพื่อนๆของเขาเริ่มห่างออกไป พวกเขากำลังวิ่งเล่นอยู่บนพื้นดิน ปุยปุยรู้สึกโดดเดี่ยว เขาคิดถึงเสียงหัวเราะของกระรอกน้อย และการวิ่งแข่งกับเต่าต้วมเตี้ยม แม้ว่าเขาจะกระโดดได้สูงแค่ไหน แต่ก็ไม่มีใครแบ่งปันความสุขด้วย ปุยปุยถอดรองเท้าสีแดง ออกเขาวางมันไว้ใต้พุ่มไม้ที่เดิม จากนั้นเขาก็วิ่งกลับไปหาเพื่อน เพื่อนของเขากระโดดเตี้ยๆ เหมือนกระต่ายทั่วไป แต่คราวนี้เขากระโดดไปพร้อมกับเพื่อนๆ ปุยปุยมีความสุขที่สุดเมื่อได้วิ่งเล่น หัวเราะ และกระโดดไปพร้อมกับกระรอกน้อย และเต่าต้วมเตี้ยม ความสุขที่แท้จริง คือการได้อยู่กับเพื่อนๆนั่นเอง